ไม่ออกไปไหนแล้ววะเห็นออกไปแล้วอันหนึ่ง
พี่บ้าก็โปรมามันตอมอต่อหน้าปะน่ะ
มันหนีเอามันหนีเอาเหี้ยนี้ก่อนเลยไอ้เหี้ยมันด่า
พาวพาวพาวมาพาวมาพาว
ดูไว้ไม่ให้มันตอมอต่อหน้าเราอ่ะดูไว้เอากบดูไว้
ปิดหูแล้วนะเรากดโปรก่อน
ใครตีอะไรอ่ะ กูดาวอย่าไปต่อย
ว่าตัวเอง
ไอพี่พอ
ไอ้ปัง คูณดาว
แม่มึงอีกะลี
กะหรี่มันด่าหนูมา
ไอ้เหี้ยพี่มัน cooldown จริงแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช้ cooldown แบบมันด่าถูกไหมมันด่าปุ๊บมันก็แปลว่ามันไม่ cooldown อะ
มันต้องคูณดาวอยู่แล้ว
ไม่
มันไล่เฉยคนมันไล่ชนคนเพื่ออะไรอ่ะ
แทงแล้วถอยแทงแล้วถอยพี่อย่าให้หมอเห็นแค่นั้นแหละ
ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา หมอไม่เห็นแล้วใครโดดอะไรอ่ะ
มึงดูเพื่อนมึงดิควายดูเพื่อนมึงดิควายดูเพื่อนมึงดิควาย
ดูเพื่อนมึงดิเพื่อนมึงทำตัวมึงเองไงโง่
เพื่อนมึงชนอ่ะมึงไม่เห็นหรอไอ้เหี้ย
เออเพื่อนชนไม่เห็นบ้างอ่ะไม่ด่าเพื่อนมึงไง
ฟังไม่ด่าเพื่อนมึงอ่ะเพื่อน
เออไม่ด่าเพื่อนมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงไป
เพื่อนขับรถคนไหนเหี้ยโง่
เหี้ย
เหี้ยเพื่อนมึงดูเพื่อนมึงดิควายเพื่อนมึงชนไม่ด่าไอ้เหี้ย
มึงไม่ด่าเพื่อนมึงไง
เพื่อนชนไม่ด่า
ไอ้ควาย
เฮ้ยมึงชนคุยอะไรมึงเนี่ยเหี้ย
ควายเพื่อนไม่ชนไม่ด่ามึงอ่ะเพื่อนมึงชนไหนเหี้ย
เหี้ยลูกผู้ดีไอ้สัตว์ถูกตลอดมั้งไอ้เหี้ยเพื่อนทำอะไรไม่ดูไอ้ควายเหี้ย
โอ้ยอะไรของมึงเนี่ยเหี้ยแก่เหี้ยแก่ล้มบ้าหมูเป็นคุย
เพื่อนมึงไม่หยุดกูก็ไม่หยุดไอ้สัตว์
เพื่อนไม่หยุดกูก็ไม่หยุดจบนะไอสัตว์จบนะ
เหี้ยเพื่อนมึงชนอยู่
เหี้ยคุมเพื่อนมั่งไอ้เหี้ยยาอ่อนไอสัตว์
เฮ้ยมึงเป็นไรมึงเนี่ย เฮ้ยมึงเป็นไรมึงเนี่ยเหี้ยอะไรบ้า เหี้ยโง่ เฮ้ยเฮ้ยมึงแพ้กูแพ้แล้วพานคุยอะไรมึงเนี่ยฮัลโหล
เหี้ยมึงเลิกดีหยุดดิ
ยังไม่หมด cooldown นะครับ
ฟาดพอก่อนฟาดให้มันชนไปคนเดียวให้มันชนไปคนเดียว
ไม่ต้องชนมาแล้วไม่ต้อง
พี่แซ่บพี่แซ่บ
อย่าชนมาแล้วอย่าชนมันอย่าชนมันอย่าชน
อย่าชนมันนะพอแล้วให้มันชนคนเดียวต่อหน้าหมอ
ครับ
อะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ
เพื่อนหลอนอะไรเนี่ย
หมออะไรไอ้ดอกกู
ไปยังจมอยู่เลยควายเหี้ย
แม่มึง
มันมีหลอกอยู่พี่บาสมีหลอกอยู่มีหลอก
แล้วเป็นคุยไอ้เหี้ยมึงมาบัฟกับกูมามาบัฟกับกูมาไอ้ควายแล้วมึงก็กูอะไร
เหี้ยแม่กากไอ้ควายบัฟไม่ยังจมอยู่เลยเหี้ยไม่ยังเสียงสั่นเลยเหี้ยไม่กากไอ้ควายเหี้ยไม่รับได้ไม่รับได้99เพราะมึงไงเหี้ย
ขึ้นได้เปล่า
ไม่อันนี้พี่บาสแจ้งแอดมินเลยมันหมอทำอะไรไม่ได้อะเขาขับรถชนคนอ่ะ ไม่มันติด cooldown อยู่พี่มันต้องให้แอดมินจัดการอันเนี้ย
ไม่อันนี้หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่ story แล้วอันนี้เขาเหมือนเริ่มแหกกฎแล้วไม่ใช่ อันนี้ก็เลย อันนี้พวกหนูแจ้งแอดมินไปแล้ว เหมือนอันนี้เขาเลื้อนไปแล้วอ่ะ
แอดมินบินดูอยู่พี่
ถึง ถึงหนูประกาศไปยังไงหนูว่าเขาก็ไม่นั่นเหมือนเขาไม่ใช่ story แล้วอะตอนเนี้ย คือถ้าแบบว่ามันยังเป็นแค่แทงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังอยู่ในนั่นแต่อันนี้เหมือนชนเลื้อนไปแล้วอ่ะ หนูแจ้งแอดมินไปแล้ว
แพ้พานนั้นอ่ะ ตามดิ
แล้วร้องแล้วร้องแล้ว ร้องแล้ว
ใครเรียก
ตอมตอมอไม่ได้คนเดียวตอมอไม่ได้คนเดียว
ผมมองอะไรไม่เห็นเลย ผมโดนเตือนเนี่ย ได้ยินแล้วพี่ เฮ้ยมันแทงผมเนี่ยพี่
มึงแทงอะไร มึงแทงอะไรลูก
เนี่ยมันขึ้นหน้าจอผมนะพี่เห็นไหมเนี่ยในห้องพี่จะไปเนี่ย
แทงอะไรสัตว์ยาวอยู่ไอ้เหี้ย ตั้งแต่ชนแล้วนะมึงอ่ะ
อยู่พาวอยู่พาว
แทงอีโมผมเนี่ยไอ้เหี้ยผมมองอะไรไม่เห็นเนี่ย
เอาช็อตครับ เอาช็อตครับ
ที่ของมึงเนี่ยฮะฮะฮะมึงคุมพฤติกรรมอีสันดานอันนี้อีเหี้ยอีกะลี่หีหมาน่ะไอ้สัตว์เอาดิฮะ ไอ้หมุนควายไอ้ฟอร์มหมุนเฮ้ยหมุนหมุนฟอร์มหมุนเฮ้ยทอร์นาโด
เฮ้ยมาชุบมาชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
อ่ะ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 
เก่าไอ้เขาไม่ใช่แล้วไอ้ควาย
เฮ้ยเฮ้ยพาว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 
เฮ้ยหลบดิ
พาววับเต็มเลยฮัลโหล ที่พาวไอ้ตรงที่เบิกรถที่เบิกรถเต็มเลย มาเล่นตรงที่เบิกรถดิ กาลาดกาลาดกาลาดทะเลทรายมาเร็วมาเร็วเยอะเยอะมาก
ต้องมันอีโมนะ
เฮียเล่นทุเรศจัดไอ้สัตว์สู้ไม่ได้เล่นทุเรศไอ้เฮียมานี่ดิคุย หนีหาพ่อมึงเหรอ
กูเล่นไม่ได้เนี่ยจอกูแดงเนี่ยกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
ทำคุยอะไรอีดอก
เหี้ยไอ้พวกนั้นทุเรศไอ้สัตว์
ทำคุยอะไรอีดอกเฮียเล่นทุเรศคอลิเฟิร์สคุยอะไรปัญญาอ่อน
เดี๋ยวตีหัวเพื่อนเลย
พี่ผมเล่นต่อไม่ได้เนี่ย
ให้โดนไม้ชี้
อุ้ยกันหน่อยกันหน่อยฟ้า
พี่ผมเล่นต่อไม่ได้เนี่ยจอแดงเนี่ย
เรียวกดขึ้นรถมา
โดนแทงซีโม
เล่นต่อไม่ได้เลยนะจอแดงมองไม่เห็นแยก
เป็นไรอ่ะ
นายกบอกอย่าบูทใหม่เนี่ยจอแดงแต่เลยเนี่ย
กูกับพี่บาสโดนแทงเซ
มี
มีคลิปมีคลิป
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
วายไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้เล่นโปรยควาย
พี่ดูในห้อง
โปรยเหี้ยไอ้ควาย
อยู่ชุบลำแล้วไม่อีโมเลย ไม่ใช่เหรอไอ้ที่นี่ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยใช้ของด้วยพี่โคตรเท่เลยดูชื่อแก๊งก่อนดีกว่า
ชุบเพื่อนดี
เอ้ยใช้ของด้วย โอเค แก๊งนี้